สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้คุณยิ่งยงก็โทรมา ได้เว้าได้จากันแล้วฝากนำมา ให้ท่านผู้ชมเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเลขเพิ่นก็ให้ตลอดก็ขอขอบคุณคุณยิ่งยงที่ให้เฮาตลอดมาเนาะค่ะเป็น เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อคนชอบตัวเลขเนาะค่ะคนชอบสอบเสี่ยงดวง ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีแล้วกันในงวดนี้เนาะ กับปีใหม่แล้วสงกรานต์ปีใหม่ไทยเนาะค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขทุกผู้ทุกคน อยู่กับครอบครัวให้มีความสุขนะคะ ให้มีความสุขมากๆเติมพลังให้กันให้สมกับที่ห่างรอคอยให้ห่างที่สมกับห่างกันไปโดนแล้ววันที่รอคอยมาถึงแล้วก็จงให้แต่ความรักกันเนาะค่ะให้แต่ความรักคนในครอบครัวแล้วก็เห็นเห็นหน้าทุกคนเจอกันก็ยิ้มให้กันทักทายกันเด้อค่ะเด้อสงกรานต์เล่นให้มีความสุขเนาะอยู่กับครอบครัวให้มีความสุขอย่าให้พ่อแม่เราเป็นทุกข์นานๆทีมาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สั่งซื้อครีมน่ะเจ๊แดงจัดผู้ใด จัดส่งบ่ทันในวันหยุดก็เอาลอตเตอรี่ใส่กล่องใส่กล่องไว้แล้วท่านก็สามารถไปตรวจย้อนหลังได้เลยเนาะค่ะเนาะ ไปตรวจย้อนหลังไว้เลยถึงวันที่สิบหกนะหมดเขตวันที่สิบหกจังว่ากันใหม่แล้วก็เอาของงวดต่อไปเนาะค่ะเนาะ ก็รอบหน้าสิมีหรือบ่ต้องรอฟังเนาะ เจ๊แดงถือเลขกับเจ๊แดงก็จะจัดยาวให้อีกถ้าเจ๊แดงบ่ถือก็สิเอาไสไปซื้อเอ้าก็ขอให้ถูกไปนำกันเอา โปรลอตเตอรี่ ครีม ยังถึงวันที่สิบหกสั่งมาเราจัดใส่ไว้ให้ เราจัดส่งไว้ให้เพราะไปตรวจย้อนหลังได้เลยค่ะเนาะ อ่าแล้วก็แคลเซียมแคแม็กส่งให้ญาติพี่น้อง เอ่อส่งให้ญาติพี่น้องปู่ย่าตายายคนที่เฮาฮักเนาะค่ะอย่าให้ปล่อยให้ท่านปวดอย่าปล่อยให้ท่านทรมาน ปวดเส้นไม่หายเด้อค่ะปวดกระดูกปวดเกาเท่านั้นเนาะค่ะปวดกระดูกปวดตามคอปวดตามข้อต่างๆกระดูกทับเส้นก็บรรเทาเบาบางอย่าให้ตัวเองทรมานเนาะลดบวมของเก่าค่ะแล้วก็ยาบำรุงสายตาเนาะค่ะดีในด้านสายตาบำรุงตับอ่อนด้วยสิบสองออยพัดเป็นวิตามินเสริมอาหารเสริม เพื่อสุขภาพดวงตาโดยเฉพาะเลยค่ะเนาะตาฟ้าฟางตาเป็นขีดตาโอ้ยน้ำตาไหล เป็นขีดตาหลายๆนี่หายค่ะของเจ๊แดงหายเนาะ เอาก็ขอเอาไปเบิ่งหวยคุณยิ่งยงนำกัน เพิ่งมาตะวัด
ถ้ามีเอฟ ซี ผู้เพิ่นต้องการรอคอยเลขวิ่งผมไปจับใส่จังซี่นะ
เพิ่นก็ท่าอยู่ลางคนแต่เจ๊แดงก็ยังหาเนาะ ถ้าเบิ่งว่ามันสิคือของหมู่บ่แล้วก็ สิ ตัดสินใจซื้อตัวใดแต่ว่าก็ซื้อไปแล้วล่ะ
ครับยังช่วงนี้บ่
ได้ความมั่นใจอีกที่หนึ่ง
ช่วงนี้บ่ได้ใช้โทรศัพท์มันมันพัง ก็เลยเอาโทรศัพท์ลูกสาวโทรมาก่อนให้
จ้ะ ไปวัด
เอาความไป
ค่ะพร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้ว
ความไป ครับสองตัวบนคือเก่านั่นเด้อครับ
ค่ะ
หกกับเจ็ด
หก เจ็ดค่ะ
แม่นครับแล้วก็ตัวประกบมันเนี่ย แปดเก้าศูนย์
แปด เก้า ศูนย์ค่ะ
ครับจับใช้เลยครับบาทนี้หก
จับใส่เอาติ
แปดหกเก้าหกศูนย์
บนเนาะ
เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ครับที่หกตัวเท่านั้นครับ
อืม อืม
ครับ
วิ่ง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 หกกับเจ็ดบ่
แม่นครับแต่ว่าวง วงวงกลมที่หกนะครับ ปัก
วงกลมที่หกดิ
ปักหก
วงกลมที่หก
ครับครับ
โอ้หกแปดหกเก้าบ่หือ ขอให้เป็นหกแปดเถอะเนาะ <laughs> ซื้อไว้หลายแหละ
ครับครับมาแล้วครับผมมา งวดนี้ ถามมามั่นใจว่า มั่นใจยายแดง วงกลมที่หกเก้า
บ่
ครับ
หกเก้าอันบ่
อันนี้อันนี้เลขเลขเลขมักส่วนตัวเด้อฟันให้คือ เอฟ ซี ผู้เป็นเป็นเบิ่งเพิ่นอยากเอาไปพิจารณาใส่ตัวอื่นก็แล้วแต่สิพิจารณาครับ
ตัวหกเก้านี่บ่ตัวหกเก้านี่บ่
ให้เป็นแนวทางนะ แม่แม่ครับตัวหกเก้านะครับ
ป้าซื้อหกแปดหนักหนัก ซื้อหก
อันนี้ครับแต่คนห้องมันมันมันก็ชอบบ่คือกันเนาะอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวซื่อนะครับเพราะว่าจะผู้อยู่กับผู้ผู้ผู้เพิ่นเบิ่งครับ
อืม บ่ ฝัน ฝันงวดนี้ฝันตั้งสามรอบ รอบแรกน่ะฝันว่า อันเลขออกอัน เลขออกสี่เก้ารอบสองมาฝันว่าออกหกเก้า ฝันรอบสามมาว่าสิบแปดแล้วว่าซั่นโอ้ย เป็นมาหลายตัว
คิดหลายครับคิดหลายคิดเข้าไป
เนาะ
ธรรมดาเขาคิดหลายมันคิดมันบ่
บ่บ่เคยฝันจักเที่ยดีมีงวดที่แล้วฝันว่าเลขออกเก้าเก้าเก้าบ่เชื่อความฝันแหมอีอยากอีย้อนสิซื้อก็บ่โอ้ยคันซื้อก็บนล่างบ่ได้กลับเนาะ
อ๋อ ครับ
อืมนานๆทีจั่งใดจั่งมาฝัน
งวด งวดเมื่อกี้ลูกสาวก็บอกอยู่พอไปได้ถูกหวยซื้อเลยเจ็ดสิบ
บ่
เจ้าของหมดบ่ไม้เลขเจ็ดศูนย์
โอ้นั่นล่ะ วาสนา
ครับ ครับเลขเลขเลขล่างเลขวิ่ง ล่างนี่เอาไปจับ ใส่กับตัวอื่นนะครับหนึ่ง
จ้าตัวใด
หนึ่งกับศูนย์
หนึ่งกับศูนย์ขอให้มาเนาะ
เลขล่าง ครับ ครับให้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 จับเอาอันนี้ผมบ่มีคู่ดอกมันมันมันเป็นเลขวิ่งที่
อืม
เฮ็ดแล้วมันชนกันก็เลยอยากมาบอก เอฟ ซี ผู้หาผู้คนตามงวดก่อนก็ได้แต่กับเก่าเนาะมันก็ได้มาเก่าเนาะ
แม่นแม่น
ครับงวดนี้ได้หนึ่งกับศูนย์ครับผมคือหนึ่งกับศูนย์ครับ
ข้างล่างเนาะ
จับเอา ผมคิดว่า ปกติมาตัวเล็กตัวนึงเรา
ข้างบนจะมาศูนย์บ่ข้างบนมาศูนย์บ่
คือว่าน่าสิ อันนี้ ก็บ่ มันก็เฮ็ดไปตามสูตรแม่ผมก็บอกได้ได้ได้ส่ำนี้นะครับผมถ้าสิเว้าไปหลายก็สิว่าคุยว่าโม้ไปหลายสินะครับมันก็เฮ็ดได้ตามตามที่เฮ็ดได้
เออ บ่ แม่น มันก็สิมาอั่น ก็สิมาหกศูนย์เจ็ดศูนย์อยู่เดะ คันแม่นนั่นน่ะเนาะ
ครับ แต่ ถ้า ผู้วนบ่อยากหาจับใส่ก็เอามันวนอยู่ในนั้นนะครับมันก็บ่หลายตัวดอก
อืมนะ
ครับให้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 
เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์
ครับ ให้เรียกให้เอานะครับอย่าไปซื้อเบิดถ้าซื้อเบิดมันทุนหน่อยมันก็สิเสียเงินเข้าหาจับเลขจับมาจับจับผู้นั้นผู้นี้ที่ว่าเคยแม่นเคยเข้าเอามาประกบกันนะครับ ผมก็ผมก็ว่ามันเลขเลขวิ่งบนกับล่างผมนี่
แต่
รับรองบ่บ่รุดพร้อมกันนะครับถ้ารุดบนล่างก็ต้องมาถ้ารุดล่างบนก็ต้องเข้าจังซี่นะครับ
อืมค่ะ
ลองลองลองเอาสถิติที่ผมเคยให้เจ๊แดงเบิ่งเด้อตามอันให้
เนาะ
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งลองเอามาเทียบกันทุกๆคลิปนะครับ รับรองบ่หลุดพร้อมกันแน่นอนเพราะว่าเบิ่งกันเลย
อืม
บนหกกับเจ็ดล่างหนึ่งกับศูนย์
อืม
ถ้าหกกับเจ็ดบ่มา ศูนย์กับหนึ่งต้องมาตัวใดตัวหนึ่งมาเข้าหาครูให้เองนะครับบ่ให้ให้ หาเองนะเพราะผม
อืม
ถ้าจับไปมันบ่ถือก็สิว่าบ่ถือนะครับเอาเอาคือตัวผู้เป็นมือหาจับใส่รถนะครับ
เนาะ อืม
อืมผมให้เป็นเลขวิ่งดีกว่าเพราะว่าผมบ่ค่อยแม่นจับคู่แต่ว่าถ้าเลขวิ่งผมรับรองมันบ่เบิดมันบ่เบิดพร้อมกันนะ
อืม เนาะ
นี่ นี่ผู้ใดมีตัวดีเคยเห็นผู้เพิ่นเขาก็เอามาจับใส่นะครับได้สามได้สี่ได้ห้าได้หกได้เจ็ดออกมาใส่เอารถนะครับ
หกต้องติด
ทาง ที่บ่มีเบอร์ผมก็สิค้นหาเบอร์โทรบอกเขาก็ล่ะ
ค่ะค่ะ
ที่นำที่นำ เอฟ ซี อยู่ครับผู้เพิ่นไปได้เลขวิ่ง ไอ้ได้เงินสงกรานต์หรือสงกรานต์ที่ไม่ไทยนะครับเพื่อเพื่อที่ผ่านทุกคน
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
กลับมาบ้านเลยครับบ่ได้อยู่ในเมืองแล้ว
บ่อยู่
สงกรานต์ ครับ
อืมค่ะ
ที่นั่นถ้าสิไปหาปู่นี่โอ้ยรถหลายเลยบ่ได้เดินทางมาเลยหรอก
รถหลายมื้อนั้นเขาไปเล่นน้ำกันอยู่มื้อหนึ่ง ทะเล เล่นน้ำอันนี้หยังพวกเรือพวก อันนี้บานาน่าโบ๊ทเพิ่นนั่นล่ะ เดือนสกาวไปพาลูกไปมื้อนั้น
ครับ
ค่ะ
เลขเลขบนก็สิมีอยู่ หกตัวครับเออมีมีหกแปดหกเก้าหกศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ก็นั่นแหละ
ค่ะ
เลขบ่หลายตัวถ้าสิซื้อตัวละยี่สิบสามสิบบาทก็ ก็น่าสิเบิดต้องหาร้อยหรอกครับวนซื้อเอา
เนาะ คันผู้ใดบ่มักหาตัวตัดเอา
ครับแม่ครับ
<laughs> ค่ะ
ตัวเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เคยมากก็บ่เอา
อืม
ก็ตัดออกจังซี่นะครับ
เนาะ
ไอ้ที่มันเคยออกเราที่บ้านก็เอาออก
ค่ะค่ะ
แต่ให้มันเดือนหน่อยลงแต่ว่าผมคิดว่า
ท่าอยู่
ผมคิดว่าเลข
อืม
เลขวิ่ง มันบ่น่ารุดดอกมันบ่น่ารุดถ้ารุดบนล่างก็ต้องเข้าถ้ารุดล่างบนก็ต้องเข้า
อืม
ระหว่างสองระหว่าง ศูนย์กับหนึ่งแล้วก็เจ็ดนี่ ต้องไม่เห็นในงวดนี้แน่นอนครับ
อืม
รับรองบ่รู้พร้อมกันรับประกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาซีทีย้อนหลังมาเทียบใส่ตำรวจที่ผมให้ไปผมเขียนไปเบิดสุโต ครับผู้เป็นเคยตามมันก็สิรู้ดีว่า เออถ้าตัวนี้มันบ่เข้าล่างออกสิเข้าบนมันบ่เข้าล่างบนออกมาสินะครับ จับเอา
ค่ะ โอเค
เรารับประกันว่าเลขผมบ่เคยหลอกเลียนผู้ใดครับผู้เฮ็ดเองครับ
อืม
ย้อนคงมักซื่อๆดอก
ค่ะ
ครับ
คนมักเลขเนาะ
ถือก็ว่าถือ มักเชียงดวง ถือก็ว่าถือผิดก็ว่าผิดนั่นล่ะบ่ถือก็ว่าบ่ถือก็ได้
ค่ะ อืม เอาแต่เลขเจ้าของนี่ล่ะแม่น
มื้อหน้าเขาเอาใหม่ แม่นครับถ้าเขาสิไปตามเลขอื่นโอ้ยก็เป็นร้อยๆโถบ่มีเงินซื้อครับ
ไว้ Jedank นี่เราตามเลขผู้อื่น
จะได้มาดีก็เอาจะได้มาดีก็เอา
แม่นเอาทุกตัว ถูกมากก็บ่คุ้มค่าเลยบัดนี้
ครับ แม่นครับมันมันมันหลายตัวสู่เขาเอาเน้นๆสู้ที่ได้เฮาหางวดนี้ คือจักสามหรือจักสองก็โอเคนะครับ
เนาะ
แต่พ่อพ่อเล่นๆถ้าเขาถือสู้ว่ากันโอ้ยครับรวยตายกันละ
ค่ะ ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะที่ให้เป็นแนวทาง
ครับครับ ครับผมครับครับครับ
ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ อ่ะคุณยิ่งยงก็ให้มาแล้วมาดูตัวเลขกันเลย นี่ค่ะ Jedank ว่าจับคู่ให้เนาะค่ะจับเองเนาะก็พอจะจับเองวิ่งหกกับเจ็ดข้างบนเนาะ ก็หกแปดหกเก้าหกศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ก็มีกันแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ก็หกมีหกตัวบ่ หกแปดหกเก้าหกศูนย์ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ แสดงว่าเด่นที่หกเก้าหกแปด กลับไปที่ เออเป็นเป็นแปดหกเก้าหก ศูนย์หกก็ได้ค่ะแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดก็ได้ค่ะเนาะ ตัวใดคิดว่ามันบ่ออกก็ตัดทิ้งค่ะ ศูนย์เจ็ดอย่างศูนย์เจ็ดนี้ก็ตัดทิ้งได้ก็เหลือจะหน่อยสุดเนาะเนาะ ข้างล่างก็ได้แค่หนึ่งกับศูนย์ โอ้ยขอให้มาตามความคาดหมายนะคะหนึ่งกับศูนย์นี่ บ่ว่ามาบนมาล่างก็ได้เนาะค่ะ หกศูนย์ แต่บางครั้งก็มานำกันอยู่เด้นี่ เก้าศูนย์แปดศูนย์มาได้เด้ค่ะเคยเคยมานำกันฮอดสามตัวลางครั้งนะเนาะ อืมก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี รวยๆถูกหวยไปนำกันกับหวยคุณยิ่งยงเนาะค่ะเพิ่นก็ให้เฮาตลอดมาเพิ่นก็บ่ทิ้งเฮาดอกคนที่รอคอยก็มีบรรดาเซียนต่างๆก็อยากรู้ว่าเซียนนี้จะให้ตัวไหนหา มันสิตรงกับเขาเจ้าบ่ มันสิแม่นบ่เนาะค่ะเนาะ คือเฮารอคอยนี่ล่ะ ว่าสิมาตัวใดหกกับเจ็ด ก็ฝั่งหนึ่งก็มาหกกับเจ็ดฝั่งหนึ่งก็มาหนึ่งกับศูนย์เอา คันหกก็ขอให้ออกหกแปดเด้อค่ะเด้อหกเก้างวดที่แล้วซื้อกันหลายแสนหลายห้วยเป็นล้านๆเนาะ งวดนี้ก็ บ่ได้ตามสิมาออกงวดคืองวดก่อนออกซื้อศูนย์เจ็ดโอ้ยคันออกศูนย์เจ็ดน่ะนะมาออกนำก้นบัดนี้ งวดนี้หกเก้าก็มาออกนำก้นจักสิฮ้องเพลงอิหยังล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอา ก็ขอให้ถูกหวยรวยๆไปนำกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครีมโปรเฮาก็ยังมีคือเก่าค่ะ สั่งเข้ามาแล้วก็ส่งให้วันนี้เป็นวันหยุด เฮาก็ส่งย้อนหลังค่ะ จัดลอตเตอรี่ให้เลยไปตรวจย้อนหลังได้เลยเนาะค่ะเนาะลอตเตอรี่ไปที่หลังก็สามารถตรวจย้อนหลังได้เนาะค่ะ ท่านผู้ชมเอาขอท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ